ความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบคืออะไร ใช่ มันคือตัวเลข ตัวเลขที่พัฒนาอย่างยั่งยืน ออกซิเจน เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ คาร์บอนและก๊าซเรือนกระจกลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ นวัตกรรมที่ใช้พลังงานสะอาดขยายตัวเท่าไหร่ ลดการใช้ทรัพยากรและนำกลับมาใช้ใหม่มากแค่ไหน ความหิวโหยลดลงหรือไม่ แล้วเสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นกี่เดซิเบล ถ้าทุกตัวเลขพัฒนาไปในทิศทางที่เราต้องการ ทิศทางที่โลกต้องการ คุณเรียกสิ่งนั้นว่าความสมบูรณ์แบบใช่หรือไม่ เราคือคู่คิดที่เชื่อแบบเดียวกัน เชื่อว่าทุกการลงทุนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ เราจึงเลือกการลงทุนที่เน้นสร้างผลตอบแทนพร้อมกับสนับสนุนธุรกิจที่สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและโลกทั้งใบ ด้วยการจับมือกับพันธมิตร Lombard Odier ที่มีประสบการณ์ในโลกการเงินมากว่า สองร้อย ปี เราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อทุกอย่างขับเคลื่อนเพื่อสร้างความยั่งยืน ทุกคนจะได้รับผลตอบแทนอย่างยั่งยืนเช่นกัน นี่ใช่ไหม ความสมบูรณ์แบบที่คุณมองหา KBank Private Banking
Kasikornbank บริการทุกระดับประทับใจ